เอาละครับครั้งแรกของเด็กๆนะฮะภูกระดึงและครั้งแรกของพ่อแม่ด้วยครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะวันที่สี่นะครับของเดือนธันวาหก หกสี่นะครับ เรามา ขึ้นยอด ภูกระดึงนะครับ หลังจากเด็กไปเที่ยวไหนมาก่อนหน้านี้นะ อ่าแล้วตอนนี้เราก็จะไปพิชิตยอดใดต่อ ภูกระดึงนะครับ นู่นครับ ทางขึ้นนะฮะ
พอแล้วไหลโหแล้ว
ปะโดยครับนี่คือยอดแรกนะฮะจุดแรกนะฮะ เครื่องร้อนแล้วครับเครื่องร้อนหายใจไม่ทันแล้วครับตอนนี้ครับ นี่นะครับเราขึ้นมาตอน แปดโมง สามสิบนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงเอามา เก้าโมงหกนาทีแล้วนะครับซ้ำแรกยังไม่ถึงเลยครับนี่ครับแค่ซ้ำแรกก็นั่งแฮกๆกันแล้วครับ เอาละครับอันนี้ครับที่พักลูกหาบนะครับนี่ครับ นี่พักยกตรงนี้นะฮะจะดึงดันยาวไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเครื่องน็อกครับ ต้องพักยาวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับอึดมากครับสุดยอดแล้วครับ นู่นนะครับที่เราจะขึ้นเดินขึ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ นู่นครับทางเดินนะฮะนั่นนะครับทางเดินนะฮะที่เราจะขึ้นขึ้นไปอีกฮะ นู่นครับ วันนี้เพิ่งถึงสามแหกครับ เอาละครับหลังจากที่เราเดินขึ้นมานี่จุดสองนะครับซางกอซางนะครับ เพิ่งถึงตอนนี้กี่โมงแล้วครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบ สี่สิบเก้านาทีนะครับ เราเพิ่งถึงจุดสองนะครับ ไอ้ยา ไอ้ยา หลังจากที่เราเดินออกมาจากอุทยานนะฮะตอนแปดโมงครึ่งครับ ตอนนี้เป็นเวลา อุ้ยโทษครับ สี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ เราเพิ่งจะมาถึง สำแคตรงนี้ครับ ต่อไปก็หลังแปรนะครับแล้วก็ ศูนย์บริการท่องเที่ยวครับ วังกวางนะฮะ เอาละครับ แล้วเราก็ได้เดินนัน ดันเนินต่อนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ โอ้ โอ้โหนี่ครับถึงกับโหเลยครับ โหนี่ครับบันไดเหล็กครับเฮือกสุดท้ายนะครับเฮือกสุดท้าย นี่ครับพอเจอบันไดเหล็กฮะนี่คือจะด่านสุดท้ายแล้วครับ จากที่รู้มานะ เอาขึ้นมา โอ้ชันจริงอันนี้ครับด่านสุดท้ายครับชันจริงๆครับ อันนี้ประมาณแปดสิบองศาได้ครับ เอ๊แล้วแล้วเราก็เห็นสนต้นแรกนะฮะกับดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์ส่องมานะครับ โอ้ โอ้ นี่ครับนอนแผ่สองตะลึงเลยครับ ตอนนี้ถึงจุดสุดยอดแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ครั้งหนึ่ง ในชีวิต เราคือผู้พิชิต ภูกระดึงครับ นาง